สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปแกะกล่อง Crybaby กันบ้างนะคะ ถ้าใครที่ติดตามช่องเราอยู่นะคะ จะพบว่าเรายังไม่เคยมี Crybaby เลยค่ะ ตัว Crybaby figure อันนี้อาจจะหาไม่ค่อยยากแล้วเนาะ แต่เรามีตัวที่อยากได้อยู่นะคะ ก็เลยกดมาสองจุ่มค่ะ เรามาแกะตัวแรกกันนะคะ มันลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวไหน จริงๆเราขอเป็นตัวไหนก็ได้ค่ะ ที่เป็น Powerpuff Girl เพื่อนๆอยากได้ตัวไหนกันบ้างคะ เรามาลุ้นดีกว่า เห็นแบบๆแล้วเนอะน้องเขียวนั่นเอง เราได้เป็นตัวบัตเตอร์คัพนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในตัวที่อยากได้ค่ะ รายละเอียดของน้องก็จะมีแท่นให้ยืนนะคะ กดเข้ากับตรงรองเท้าค่ะ แล้วก็มีน้องกระต่ายชุดเขียวเหมือนกันค่ะ นั่งอยู่ข้างๆ น่ารักมากๆเลย มีเพื่อนด้วย ต่อกันที่กล่องที่สองนะคะ เรากดมาไม่พร้อมกัน แต่เราจะมาแกะให้เพื่อนๆดูไปพร้อมกันเลยค่ะ หน้าตากล่องก็จะเหมือนกันเด๊ะเลย ตัวที่อยากได้นะคะ ก็จะเป็นบัฟซัมหรือบับเบิ้ล หรือถ้าได้เป็นรุ่นบันนี่อะค่ะ ได้ยิ่งดีเลย ดูจากรูปน่าจะมีขนนุ่มๆนะคะ แต่ตัวที่อยากได้มักจะไม่ตรงกับที่ได้นะคะ ในแนวของเราได้เป็น The Professor ค่ะ หน้าเหมือนคุณลุงนะคะ ที่แต่งตัวเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ก็มีหยดน้ำตาเหมือนกันค่ะ มีกะแล้วก็คิ้วสองข้างไม่เท่ากัน มีขวดเหมือนขวดยาอะไรสักอย่างด้วยนะคะ พร้อมกับแท่นยืน แล้วเราก็เอามาประกอบให้ดูนะคะ เหมือนว่าช่วงนี้จะถูกชะตากับสีเขียวนะคะ ตัวแรกก็บัตเตอร์คัพ ตัวนี้ก็มีดีเทลสีเขียวอยู่ด้วยค่ะ เซตนี้จะมีสมาชิกต้อง สิบสอง ตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นสมาชิกทั้งหมดค่ะ เราว่ารุ่น Secret ไม่น่ารักเท่าไหร่นะคะ ถ้าวางรวมกันก็จะยิ่งแบบสวยเลย เพื่อนๆจุ่มได้ตัวไหนมาคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ